ได้ค่ะ
แม่มาทั้งที บรรยากาศแปลกๆเหมือนกันเนอะ
แปลกว่ะพี่นี่โอ้โหเป็นห้องหนูเอง
เหรอ จริงปะ
ใช่ทำตัวตามสบายได้เลยค่ะ
มันสบายลำบากถ้าคนนั่งดูเราเยอะขนาดเนี้ยอ่ะสวัสดีทักทายเขาหน่อยดีกว่า
พี่ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีน้องใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดี ทุกคนค่ะ
ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานแถลงข่าวนะครับ เรื่องตลก 69 The Series นะครับ
character ตุ้มเนี่ยค่อนข้างที่จะ สำหรับใหม่แล้วเนี่ยเขาจะดีลกับปัญหาค่อนข้างจะ unique
อืม
ใช้คำว่า unique กว่าคนอื่นใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเนี่ยมัน
ไม่เหมือนคนทั่วไป
หนึ่งแหละมันซวยมากๆเขาเจอเรื่องที่พลิกผันเหลือเกินภายในแค่เวลาวันเดียวค่ะดังนั้นเราจะได้เห็นการดีลกับปัญหาต่างๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาก็คือหนึ่งคือตกงาน
ครับ อืม
ตกงานต้องการเงินและดันมาไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายมาเจอกล่องเงิน1
ครับ
ล้านบาทอยู่ที่หน้าห้อง
ประเดประดังกันมาในวันเดียวเลย
ทุกอย่างมันอยู่ในวันเดียวค่ะ
วุ่นวายเหลือเกินเอาง่ายๆเรียกว่าซวยดีกว่านะครับ
เรียกว่าซวยเลยค่ะ <laughs>
แล้วก็เท่าที่นั่งดูตรงนี้จริง ๆ ต้องบอกว่ามีคนมาส่องห้องน้องใหม่เยอะมีหน้าคุ้นๆหลายคนนะ แถวสองนี่เขาก็มานั่งรอดูอยู่เหมือนกัน ไม่มีอะไรหรอกก็มารอกันอยู่ ก็ถือว่ามีหลายคนสนใจ อยากจะไปเห็นห้องของตุ้มอยากจะมารู้ว่าตุ้มเนี่ยเป็นคนยังไง
ค่ะ
แต่ในเรื่องราวของเรื่องตลก
ค่ะ
69 The Series เนี่ยจริง ๆ หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยดูทั้งในเวอร์ชันภาพยนตร์มาก่อนด้วย เรื่องราวมันเป็นยังไง ตรงนี้
ของภาพยนตร์เหรอคะ
เขาอ่ะอ้าวยังไงวัน
มีแขกมา
นี้แขกเยอะเหรอน้องใหม่
มีแขกเยอะมากเลยค่ะ
ใครอะครับ
เขาน่าจะเล่าได้ดีกว่าใหม่
อัพมาแล้วพี่ต้อมเป็นเอกรัตนเรืองครับผม
เอ้
พี่ต้อมสวัสดีครับ
ย
พี่ต้อมอย่ามาเหมือนมาผิดงานสิครับพี่ต้อมทำหน้าตาเหมือนพี่ต้อมไม่ได้มางานนี้ยังไงไม่รู้
เออพี่ต้อม
อ่ะเชิญเชิญเจ้าของห้องเชิญเชิญให้แขกนั่งตรงไหนดี
เชิญ แขกนั่งเลยค่ะนั่งนั่งก่อนเลยค่ะพี่ต้อม
ครับผม เป็นไงให้พี่ต้อมพูดถึงห้องนี้หน่อยเป็นไงงานผมเชื่อพี่ต้อมน่าจะเป็นคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องของตุ้มเยอะที่สุดแล้วแหละ
ใช่
ห้องของตุ้มวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะพี่ต้อมฮะ
ก็ สะอาดกว่าจริงครับ
สะอาดเกินไปเหรอฮะพี่ต้อม
ใช่ใช่
ผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบทของเราอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้พี่ต้อมเล่าดีกว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูตลก69ครับพี่ต้อมครับเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องตลก69
เอ๊ะเขาเล่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันก็คร่าวๆมากๆเป็น character ของตุ้มมีอะไรนอกเหนือจากนั้นไหมพี่ต้อมที่แบบซวย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ก็ เป็น
ได้เงินมา
ก็เป็นเรื่องผู้หญิงที่ถูกเลิกจ้างนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ไม่รู้จะไปไงต่อในชีวิตเผอิญก็มีของขวัญจากพระเจ้าส่งมาเป็นเงินในกล่อง
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ นั่นแหละฮะแต่ว่า แต่ทุกอย่างก็ไม่มาฟรีใช่ไหมมันมา ก็มาพร้อมกับ ไอ้ความ
เรื่องวุ่นวาย
ใช่อีลุงตุงนางแต่ว่านอกจากนั้นมันก็จะเป็นตัวละครที่มันจะมีตัวละครที่ก็พูดง่ายมันเป็นเพราะกล่องเงินนี่แหละมันก็จะมีตัวละครอื่นๆเข้ามาตามพัวพันมากับไอ้กล่องเงินอันเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะซึ่งมันน่าสนใจดีเหมือนกันตรงที่ว่า คือ เราไม่รู้เลยว่าไอ้กล่องกล่องเดียวมันมีคนโอ้โหมันมีคนที่
รู้เรื่องต้องการ
มา พัวพันกับไอ้กล่องนี้จำนวนที่เราคิดไม่ถึงอะ
ครับ
เออ
อันนี้ต้องดูแล้วจะรู้มันวุ่นวายขนาดนี้คือมันไม่น่าเชื่อว่าเรื่องมันจะเกิดภายในวันเดียวได้ขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ตกใจไปตอนแรกหมดแล้วแล้วก็พยายามจะ cover ไอ้ ground ทั้งหมดให้ได้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ แน่นอน ไอ้ตรงไหนที่เราทำไม่ได้
ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นใช่ไหมพี่ต้อม
ทำตัว ใช่ กองถ่ายเรานี่เป็นกองถ่ายที่น่าเบื่อที่สุดในโลกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่ต้อมพูดอย่างนั้นนะ
กองเราจะทำงานคล้ายๆทำงานออฟฟิศอ่ะเช้ามาก็ตอกบัตร แล้วก็ทำทำทำเย็นกลับบ้าน
ครับ รู้สึกมีอะไรที่ยากเป็นพิเศษหรือมีอะไรที่อยากจะเล่าให้เราฟัง
การทำการบ้านก็คือเราจะมีเวิร์กช็อป2วันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอไปเจอวันแรกปุ๊บวันที่2ก็ไม่อยากไป
ทำไมเดี๋ยววันแรกเจอเขาไหมเจอสิต้องเจอพี่ต้อมอยู่แล้ว
เจอเขาทำเวิร์กช็อปกับใหม่ด้วย
ครับ
ทำคลาสไปด้วยกัน
อืม
วันแรกที่เจอก็รู้สึกว่ามันหนักมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
เล่าให้ฟังหน่อย
มันหนักในเชิงแบบ มันเหมือนเป็นครั้งแรกที่ใหม่ได้ไปเรียนรู้การแบบเปิดจักระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบพอไปเจอปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่ามัน
ครับ
intense มากค่ะทำกับครูล่มไม่รู้ว่าครูล่มอยู่
คุณครูอยู่ไหนฮะครู acting อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมาด้วย
ครูล่มใช่ค่ะ ครูล่มค่ะครูล่มก็คือแบบว่ามัน
<laughs>
intense มากๆจนแบบ
ครับครับ
เรารู้สึกว่าวันนั้นก็
ปวดหัวคือมันเครียดไปเลยนะ
เรารู้สึกว่าเราค่อนมันไปเปิดปุ่มอะไรก็ไม่รู้ที่เราก็เหมือนปุ่มสตาร์ทว่าตุ้มมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นมันค่อยๆใช่แล้วด้วยการถ่ายทำมันคือเราเรียงซีนตั้งแต่เราไม่ได้กระโดดไปถ่ายเลยอะค่ะ
อ่า ค่อยๆไหลออกมา อืม
ค่อยๆเติบโตไปพร้อมตุ้มจริงๆใช่ค่ะมันก็เลยแบบค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆแล้วช่วงนั้นนะคะมันเป็นช่วงที่แบบดีมากๆเลยคือใหม่ไม่ได้ถ่ายโปรเจกต์อะไรไปด้วยเลยพี่โบมันก็เลยแบบ
อ๋อคือถ่ายเรียงซีนกันไปเลย ครับ concentrate มีสมาธิกับเรื่องนี้เรื่องเดียวไปเลย
ใช่ แล้วหลังจากนี้ก็คือเป็น point อย่างหนึ่งในชีวิตว่าจะไม่ทำอะไรพร้อมกันแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีจังเลยที่เราได้ทำอะไรโฟกัสอันเดียวค่ะใช่
โฟกัสไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราคงจะได้ชมกันกับฝีมือการแสดงของน้องใหม่นะครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆพอมันเป็นซีรีส์เนี่ยเราก็จะมีตัวละครอีกหลายตัวที่พี่ต้อมได้เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งวันนี้เราจะเอ้ย นะ มันเป็นคิวครับพี่ต้อม บอกแกไว้ก่อนนิดนึง น้องใหม่ นัดใครมาอีกแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
นัดเพื่อนเล่นไพ่หรือเปล่าทำไมนัดมาเยอะจังเลย
นัดมาหลายคนมาก
อ้าวไม่รู้ใครบ้างเชิญหน่อยสิ แม่นใหม่และอลิสครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยคร บมาน้องอลิสขยับมาหน้านิดนึงนี่เลยครับขอโทษนะครับเชิญนั่งเลยนะครับเชิญนั่งได้เลยครับอ่ะนี่
ครับ
นั่งได้เลยเพื่อน
คืออีก3นักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองแล้วก็ใครรับบทเป็นอะไรหรือใครแนะนำให้เราฟังหน่อยน้องไมค์ก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะไมค์นะคะ รับบทเป็นจิ๋มค่ะ
นะครับรับบทเป็นจอห์นครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อลิสนะคะ รับบทเป็นฝนค่ะ
คุณจิ๋มคุณจรคุณฝนโอเควันนี้มากัน3 character
ตัวละครจิ๋มนะคะ character ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นพริตตี้ที่เป็นแฟนกับจอห์นนะคะตำรวจแล้วด้วยความที่เป็นพริตตี้ว่างงานแบบเหมือนแบบจะเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเวลาว่างเยอะดังนั้นนางก็จะอยู่แต่แบบในหอพักอะไรประมาณนี้ก็จะมีความช่างเหงาอยากรู้อยากแบบมีเพื่อนคุยพูดจ้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
จ้ะ เป็นคนคอยสอดส่องห้องชาวบ้านอะไรอย่างนี้ character เขา
จะสอดส่องใช่เพราะเวลาเยอะ
นะครับ
ก็เป็นตำรวจหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานอยากจะขึ้นมามียศมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็
ฮะ ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่ต้องดูในเรื่องถ้าเกิดผมพูดเยอะเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวต้องดูในเรื่องนะว่า เดี๋ยวหลุดเดี๋ยว
spoil เดี๋ยวมันจะ spoil ใช่
spoil เดี๋ยว spoil ฝนให้เป็น character ยังไงในเรื่องเขาเป็นใคร
ก็ ฝนเขาเป็นเหมือนเพื่อนสนิทของตุ้มแล้วก็นางก็จะมีความที่เป็นผู้หญิงที่เหมือนแบบซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเอง
ครับ
คือคิดอะไรนางก็จะโผงออกมาแบบนั้น
ครับผม
คือนางไม่ค่อยแบบ แต่ว่าแล้วชีวิตนางก็จะมีความแบบ ไขว่คว้าหาความรัก
ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ กับเรื่องตลก69 The Series ค่ะ ก็จะ on วันที่ 6 กันยายนนี้นะคะ อีก 2 วันค่ะ ก็ขอฝากทุกๆคนด้วยค่ะ
ครับ อ่ะปิดท้ายด้วยผู้นำทางจิตวิญญาณของเราครับพี่ก้องครับ
<laughs> ซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตครับ
ครับผม
ช่วยดูกันเยอะๆด้วยครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็ อย่าเพิ่งตบมือยังไม่จบนะ
ครับผมใจเย็นนะใจเย็น
ผู้นำ จิตวิญญาณต้องพูดยาวหน่อย
จัดไปเลยครับพี่ก้อง
ต้องพูดอะไรลึกๆคือ ยังไงก็ work ฮะเรื่องนี้ คือสนุกกว่าซีรีส์ทุกเรื่องที่มีมาในโลก
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหอ่ะถ้าพูดขนาดนี้
ฮะ
ครับครับ
work แน่ๆ แล้วก็ใครถ้าใครดูแล้วได้ยินว่าใครดูแล้วบอกไม่ work อย่าเชื่อนะฮะ
อ่า
work 100% ฮะ
ไม่โกหกเรา
ใช่ใช่ ทำงานมา25 ปี ไม่เคยมั่นใจขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โห อ้าวปรบมือสิครับถ้ามั่นใจขนาดนี้ แต่ยังไม่จบครับพอก่อนเชิญครับ ตามใจครับ
ขอให้ทุกคนยืนไว้อะไร
อย่าไว้อะไรสิพี่ต้องไว้อะไรไม่ได้ใช้กับช่วงอย่างนี้ฮะ
จบนะฮะก็คือเป็นความท้าทายไม่เคยทำซีรีส์มาก่อนแล้วก็ อยากให้ดูกันเยอะๆแล้วก็ถ้าดูแล้วไม่ชอบนะฮะ
ครับ
ถ้าดูไม่ชอบ ให้ดูใหม่อีกรอบ
อ่า
แล้วมันจะชอบขึ้นเรื่อยๆ
โอเคและนี่คือผู้กำกับและนักแสดงครับเรื่องตลก69 The Series ครับ